คำเตือน คลิปนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ได้แนะนำให้ทำตาม ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม
มาก็รอบที่แล้วเล่นได้ดีเกินคาดนะครับผมวันนี้ก็เลยว่าอ่ะขอมาเริ่มเล่นกันใหม่เลยแล้วกันนะกับเกม เอเลี่ยน Hunter นะครับกลับมาที่ point เดิมคือ 1,500 point เนาะโอเคแถมมีคนอื่นยิงอยู่ด้วยก็เดี๋ยววันนี้เป็นไงนะทุกคนก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับ โอ้โหเปิดไม่ค่อยดีเลยวะวันนี้ โอ้ Hunter ร่างแรกไม่ได้อีก โอเคมาแล้วผมยิงอื่นไปก่อนครับทั้งนั้นอะ โอเคสิงโตอะไรยิงได้อยู่นะ มาร่างสองร่างสองร่างสองมาแล้วครับ โอเคสวยงามมากลูก โอเค720ไปยังได้อยู่ยังได้อยู่ มาลุยต่อเลยลุยต่อเลย มาไหนดิมาไหนดิ เชื่อเหมือนจะแย่อยู่นะวันนี้เอ้าโอ้โหร่างสามมีคนยิงติดไปแล้วเสียดายว่ะกะจะยิงเหมือนกันนะครับผมแต่ไม่ทันนะครับ เห็นไหมล่ะ ลุยต่อลุยต่อลุยต่อ180โอเค360มายังได้อยู่ยังได้อยู่ โอเคเฮ้ยวันนี้ก็ยิงธรรมดาถือว่าพอได้อยู่เนี่ย ถือว่ายังประคองได้แล้วกันนะทุกคนอาจจะไม่ได้แบบว่าถึงขั้นได้กำไรนะแต่ก็อ่ะจะประคองให้ผมพอเล่นต่อไหวอยู่นะแต่ตอนนี้ก็เข้าห้องต่อไปแล้วนะครับผมมาก็เดี๋ยวเราลุยกันต่อเลย ไป ผมกะจะเล่นแบบให้จบในห้องที่แล้วนะแต่ก็อ่ะมันไม่เข้าอ่ะทุกคนทำไงอ่ะ ก็ต้องมาเล่นต่อในห้องนี้นะครับ โอเคเอเลี่ยน420ไปขอเพิ่มที่8เลยแล้วกันตอนนี้น่าถึงครอบผู้ลุกลานแล้วป่ะ ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมนั่นไงซ้ายมือมาแล้วครับ มา นี่ไงมา800โอเคโอ้ช้างไม่เข้าเลยวะ มาผู้พิชิตมาหน่อยมาหน่อยนี่ไงโอ้ไม่มาเราไอ้เหี้ยเอ้ยนึกว่าจะเข้าเรานะครับผม โอเคแม่งต้องไปยิงช้างยิงอื่นอีกกู แต่จริงๆโอเคเราผมหุ่นยนต์แล้วครับผมตัวทีเด็ดผมนะตัวนี้ แต่ก็ไม่รู้นะผมว่าจะไหวหรือเปล่านะครับมา โอ้ยเชี่ยไม่เข้าเลยชิบหายแล้ว ชิบหาตัวทีเด็ดเล่นกูแล้วไง โอเค320มาต่อ โอ้ไม่ไหวว่ะทุกคนเฮียวันนี้อยู่ๆหุ่นแม่งก็แข็งนะเป็นไรอ่ะปกติหุ่นมันไม่เคยเล่นผมหนักขนาดนี้เลยนะแต่ดูทรงแล้วก็อ่ะ เรียบร้อยครับทุกคนวันนี้ก็เล่นไม่ได้นะครับผมก็เดี๋ยวไว้คลิปหน้าผมค่อยมาเล่นใหม่แล้วกันนะอูดีนะที่วันนี้ผมเอาแค่กำไรจากรอบที่แล้วที่เราเล่นได้มาเนี่ยเอามาแค่ส่วนหนึ่งในการมาเล่นนะครับผมก็ยังดีนะที่ผมไม่ได้เจ็บหนักมากแต่ก็อ่ะถามว่าเจ็บอยู่มันก็เจ็บอยู่แหละเพราะมันก็เป็นไอ้นั่นนะที่ผมเอามาเล่นนะเนาะก็เข้าใจกันหน่อยนะแต่ก็อ่ะช่างมันครับผมไม่เป็นไรแล้วเดี๋ยวรอบหน้าผมค่อยมาเล่นใหม่แล้วกันนะแต่วันนี้ผมขอพอเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันใหม่นะทุกคนในคลิปหน้าแต่สำหรับวันนี้สวัสดีครับบาย